ลูกค้าชื่อคุณเมย์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
พอดีมีบัดดี้ส่งอาหารมาให้ครับ ลูกค้าอยู่ตึกไหนครับ
อ๋อตึก A ค่ะ
เฮ้ยเนี่ยสั่งให้แล้วรอแป๊บหนึ่งได้ไหมล่ะ
กูต้องรอข้าวเพื่อน
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WeHype Channel ตะดา อ่าวันนี้ว่ากันด้วยเรื่องของวันนี้พวกเราอะค่ะ ก็คือแบบวางแผนกันว่าเราจะเล่นบัดดี้กัน ตอนนี้เพื่อนๆของเราก็อยู่ที่บ้านของตัวเองนะคะ แล้วเมย์มาก็อยู่ที่หออ่ะก็ไม่ได้ไปไหนกันเลย แล้วพวกเราก็คือแบบมีความคิดถึงกันอะไรอย่างนี้แบบอยากเจอกัน แต่ว่าวันนี้เราอะคิดคอนเทนต์กันได้ก็คือวันนี้เราจะมาเล่นบัดดี้กันอ่าถามว่าเล่นยังไงก็คือเราให้ไกด์นะคะ คือเป็นครีเอทีฟช่องเราเนี่ยได้แบบเอ่อจับฉลากให้พวกเราหมดแล้วว่าเอออะใครได้ใครแล้วก็ random มานะคะ แล้วก็เมย์ก็รู้แล้วว่าเมย์ได้ใครต้องบอกกันเลยว่าก็ตื่นเต้นนะคะ การที่จะได้เปย์เพื่อนทุกคนเพราะว่าแบบแต่ละคนก็มีความแบบขี้เปย์เข้าใจว่าทุกคนแบบเออมีความขี้เปย์แล้วเราก็คาดหวังว่าเฮ้ยเราคงจะได้ของขวัญที่แบบว้าวซ่า วันนี้ก็คืออ่ะก็คือวันนี้เราก็คุยกันประมาณว่า วันนี้จะเป็นวันแรกแล้วก็ อี พี แรกสำหรับช่องเรานะคะ ในใน part ของเอ่อบัดดี้ WeHype จะสั่งเป็นของกินให้กันก็เดี๋ยวมาดูว่าจะได้กินอะไรไป spoil เพื่อนในกลุ่มประมาณว่าเฮ้ยฉันอยากกินแซลมอนชอบกินแซลมอนนะอยากกินยำอยากกินอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเพื่อนๆน่ะจะแบบ อ่ะเฮ้ยจะแกงหรือจะแบบซื้อให้จริงๆก็มาวัดกันเลยนะคะความเป็นเพื่อนมันวัดกันตรงนี้แหละแต่เมย์คิดว่าเมย์คงไม่แกล้งเพื่อนหรอกอยากให้เพื่อนได้กินของที่ดีที่สุดนะคะ อ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันพิเศษวันหนึ่ง เราจะต้อง
เราจับบัดดี้กัน ใช่ แล้ววันนี้เราก็ต้องส่งอาหารให้บัดดี้กิน คือเรารู้ว่าเราอะได้บัดดี้ใคร แต่ว่า
เราก็รู้
เออ ไม่รู้ว่าใครจะได้เรา ตอนนี้คือจะสี่โมงแล้ว แล้วก็ยังไม่ได้กินข้าวเลย หวังว่าบัดดี้จะส่งของอะไรให้เรากินที่แบบว่าเยอะๆ แล้วก็อร่อยๆ ไม่ใช่ส่งแบบ เอ้ย ข้าวไข่เจียว
หิวมากตอนนี้หิวมาก
กินที่บ้านได้เนาะ จริง
ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะไปสั่งของให้บัดดี้กัน แต่ว่าออมก็จะไม่รู้ว่าเราสั่งอะไร แล้วเราก็ไม่รู้ว่าออมสั่งอะไรเหมือนกัน เพราะฉะนั้น
ของกินที่ไม่คาดคิดนะคะ ก็คือแบบ ยำแซลมอนส้มตำอะไรเงี้ยแบบเฮ้ยแบบซูชิหรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบชอบกินอาหารญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเออเมย์เมย์ชอบกินอาหารญี่ปุ่นเกาหลีมากๆเลยนะคะเพื่อนอาจจะเป็นบอนชอนไหม ขนมเค้กบิงซูโดนัทอะไรก็ได้ที่คิดในหัวคือแบบต้องเป็นของเหล่านี้แน่นอนต้องแบบได้ตีพุงต้องอ้วนแน่ๆก็แบบมารอลุ้นเลยว่าจะได้กินอะไรนะคะทุกคนโอ๊ยตื่นเต้น
นี่นะคะทุกคนและในที่สุดบัดดี้เราก็ได้ส่งอาหารมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และอาหารของเราก็คือ ยาโยอิทุกคน รู้ว่าไม่แกล้ง บัดดี้ต้องน่ารักแน่นอน เฮ้ย เห็นสีส้มๆ อย่าบอกนะว่าแซลมอน เฮ้ย ทุกคน ปังมากเพื่อน และอีกอันหนึ่งนะคะ มีสาหร่ายอย่างนี้ราเมงชัวร์ เพิ่งปิ่มน้ำตาไหล ใช่ทุกคน ราเมงนะคะ นี่ โอเค เริ่มกินไม่ถูกเลยอะค่ะทุกคน แต่ว่าต้องใส่เครื่องของราเมงก่อนอันดับแรก นี่ใส่เข้าไปแน่นๆ จุกๆ เราไปดูคนที่ยังไม่ได้กันดีกว่า อย่างไง <laughs> ก็คือคนยังไม่ได้นะคะ บัดดี้ก็คือเป็นใคร
แล้วด่าเพื่อนอยู่ได้ตอนเนี้ย
จริง บัดดี้เป็นใคร กินแล้วนะคะ นี่นะคะ รู้ได้ไงอะว่าชอบอันนี้อะน่ารักว่ะ ข้าวหน้าปลาแซลมอนที่บัดดี้เราส่งมาให้ดีกว่า คืออันนี้มันเป็นเมนูใหม่ของยาโยอิใช่ปะเรายังไม่เคยกิน มีไข่กุ้งให้ด้วยอะดู ชีวิตดีดี เขาบอกว่าถ้ากินราเมงเสียงดังแสดงว่าราเมงอร่อย เราจะมาลองทำเสียงดังๆ อืม
ลูกค้าชื่อคุณเมย์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
พอดีมีบัดดี้ส่งอาหารมาให้ครับลูกค้าอยู่ตึกไหนครับ
เอาตึก A ค่ะ
ตึกเอใช่ไหมครับอ๋อถึงแล้วครับ
เออเดี๋ยวลงไปเลยค่ะ
ครับครับ
ของมาส่งค่ะ
เดี๋ยวไปรับเลย
ทุกคนค่ะ ได้ส้มตำมา เดี๋ยวไปดูกันว่าตำอะไรอ่ะ สวัสดี Socialcam นี่ค่ะ ตะนังอันนี้ส้มตำอันนี้ยำนะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นเหมือนแบบ หมูสามชั้นนะ
ตอนนี้กำลังแกะเอ่อเค้กเค้กอยู่แต่ว่าบัดดี้ลืมซื้ออย่างหนึ่งให้
เค้กวันเกิดอ่าอ่า คือ
เทียนพรรษา
เราก็คงต้องขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เพราะว่าขออนุญาตกินก่อนโฟกัสกับการกินไว้เจอ อี พี หน้านะคะดูดูว่ารอบหน้าจะได้กินอะไรแล้วเราจะให้อะไร เอ้ย รู้ไม่ได้ดีกว่า <laughs> บ๊ายบาย
เฮ้ยเนี่ยสั่งให้แล้วรอแป๊บหนึ่งได้ไหมล่ะ <laughs> ยังไม่ได้กินตอนนี้กี่โมงละ
ไม่เลย สั่งหน่อย นี่คือถ่ายจังเลย
กูต้องรอข้าวเพื่อน กูต้องกินให้หมด
สวัสดีค่ะ ไมค์ WeHype นะคะ ก็วันนี้นะคะมีภารกิจก็วันนี้ทุกคนนะคะจะต้องแบบว่าสั่งเมนูอาหารหนึ่งให้กับบัดดี้ของเรานะคะ ซึ่งไมค์ก็มีบัดดี้นะคะว่าแบบว่าเออเราได้ใครอย่างเงี้ยแล้วก็ใครได้เราอันนี้ไมค์ไม่รู้นะคะเอ่อตอนนี้นะคะไมค์ก็คิดอยู่ว่าจะซื้ออะไรให้บัดดี้ดีก็ยังไม่รู้เลยว่าจะซื้ออะไรนะคะ ก็จะแบบมาหาดูว่าเขาชอบกินอะไรนะคะ
สวัสดีค่ะนิวเยียนะคะ ก็โดนแกงอีกแล้ว คือผ่านมาประมาณสองสามวันแล้วอะเพิ่งได้มากินวันเนี้ย คือกะจะแบบกูไม่ถ่ายแล้วพวกมึงถ่ายกันไปเลย แล้วคืออยู่ๆก็แก๊ปมาส่งหน้าบ้านจ้ะ เปิดออกมาอะกับข้าวเนาะ เออ ก็ฝากถึงบัดดี้นะคะ คือนานมาก แบบนึกว่าจะไม่ได้กินแล้วอะเอาจริง เออ คือต้องบอกก่อนว่ามันเกิดการเข้าใจผิดเว้ย คือเราอะวันนั้นอะเขาข้อกลุ่มกันแล้วไอออมก็บอกมึงมึงส่งของให้เพื่อนยัง แล้วทีเนี้ยก็คือกลัวกลัวโป๊ะ คือส่งแล้วแต่กลัวโป๊ะ ก็เลยบอกว่ามึงกูยังไม่ส่งเลย แล้วไอออมอะเลยไอออมคนเดียวที่ยังไม่ได้ใช่ปะไอออมก็เลยแบบว่ามึง มึงอะเป็นบัดดี้กูใช่ไหม มึงอะมึงอะมึงไม่ยอมส่งให้กูนู่นนี่นั่น แล้วเราก็แบบว่า ก็คือแบบงงไปหมดแล้วตอนนั้นอะไม่รู้จะทำยังไงใช่ปะแล้วทีเนี้ยวันต่อมาก็คือ เราก็ยังไม่ได้ของจากบัดดี้สักที เดี๋ยวเราจะไปดูดีกว่าว่าบัดดี้ซื้ออะไรให้เราทานนะคะทุกคน นี่นะคะก็คือกับข้าวที่คุณเพื่อนซื้อให้ก็คือข่าไก่กับกุ้งแช่น้ำปลา เอออ่าก็เราจะมาลองชิมกันเราจะมาลองชิมกุ้งแช่น้ำปลาทุกคน ได้ๆนะคะขอกินน้ำ มันเผ็ด เผ็ดมาก งง กูสั่งแซลมอนดอง กูได้กุ้งแช่น้ำปลา เออ เลิศนะ ทุกคนสรุปนะ ก็คือ คือดูออกเลยว่าแกล้งกูเนี่ย ค่ะทุกคน นิวขอไปกินข้าวก่อนนะ สรุปนะคะ สองอย่างนี้ เจ็ดคะแนนค่ะ พอแล้ว จะไปกินต่อแล้ว ไปกินน้ำอ่ะ ไม่ไหวเผ็ด
ตอนนี้ก็ได้ของมาแล้วนะคะ อาเมเลยดิอาเมเลยดิ
อะไรอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามา unbox พร้อมกันดีกว่าว่าเมย์ใหม่ได้อะไรโอ้ย
เขาให้กูค่ะเขาให้กู
อ๋อ
อ่ะเอาไหนดีว่าเขาซื้ออะไรมาให้
ก็ถ้าที่ดูนะคะเหมือนจะเป็นปูอัดแล้วก็เหมือนเหมือนเป็นแพนเค้กอะแบบครึ่งหนึ่งเป็นเป็นแซลมอนอีกครึ่งหนึ่งเป็นปูอัด
โอ๊ยตายตายจริงเหรอ
เออจริงจริงดูดิ บ้า
เฮ้ย
บ้าไปแล้วทุกคน
ส่วนตัวชอบกินแซลมอนมากแสดงว่าบัดดี้คนเนี้ยมันต้องรู้จักกูดี
กูว่าอีนิวเยีย
กูว่าไม่ใช่
อีออมเหรอ อีโอมหรือมึง
กูว่าอีโอมมันกูซื้อให้ตัวเองเหรอแต่แต่ว่ากูกูว่าอีโอมนะดูซิว่ามันต้องรักกูมากแค่ไหนมันซื้อเป๊ปซี่มาให้อะมันรู้
นี่ค่ะ
ไม่ไม่อันนี้เขาให้มานะคะเป๊ปซี่บริษัทเป๊ปซี่ให้มาเพราะว่า
อ๋อบริษัทเป๊ปซี่ให้มาแต่ว่าอันนี้บัดดี้ให้มา
อันนี้บัดดี้ให้ค่ะ
เออ
ขอบคุณนะเพื่อนมา
ทุกคนราเมงหมดแล้ว นี่หมดจริง ต่อไปนะคะเป็นข้าวปลาแซลมอน เราจะมาจัดการให้หมด ก็คือมีคนยังไม่ได้ของ ขอโทษทีก็พอดีว่าแบบบ้านมันแบบฝนตก ก็เลยยังไม่ส่งให้สงสารพี่ไรเดอร์เขาไง ก็รอแป๊บนึงเนาะ ส่งของดีๆแบบเนี้ย ไม่ใช่ออมแล้วหนึ่ง และส่งไว ไม่ใช่นิวเยียร์แล้วหนึ่ง ไม่เมย์ก็ไอ้ใหม่ ออมว่าใคร
กูว่านิวเยียร์ชัวร์
เพราะเพราะ
ส่งช้ามาก
จริง สำหรับวันนี้ <laughs> ขอลาไปก่อน เพราะกินหมดแล้วและอิ่มมาก ขอบคุณนะคะบัดดี้ก็คือรักมาก
คือกูไม่ต้องกินแล้วมั้งข้าวอะนะบัดดี้นัดกันไว้สี่โมงตอนเนี้ยหกโมงแล้วแล้วมันก็แบบมาเยาะเย้ยกันในนี้ เป็นไงมึงปากท้องอิ่มอยู่ปะมึงอิ่มปะ
ฮะ กูยังไม่ถึงไหนเลย
แล้วเมื่อไหร่มึงจะส่งให้กูอะ
กูสั่งให้ กูสั่งไปนานละค่ะ
อะไรมึงสั่งให้ใคร
เธอกูต้องบอกมึง กูห้ามพูด
แล้วมึงบัดดี้กูอ่ะเมื่อไหร่จะส่งข้าวให้หรอ
มึงโทรหาดิ
นี่ไม่รู้กูไม่รู้จะโทรหาใครกูโทรหามึงดีกว่าไงแล้วใคร
กูรู้ไอ้เหี้ยเขาส่งกันเป็นชาติไม่รู้
แน่ใจ
เออ
อ่ะกูจะโทรหาอีไมล์เป็นไงบัดดี้กินอิ่มยังอ่ะ
ยังกำลังนั่งกินอยู่เพื่อน
อ๋อแล้วเมื่อไหร่กูจะได้กินเนาะ
อ้าวมึงก็ถามบัดดี้มึงดิ
<laughs> เออกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครบัดดี้กูอ่ะกูก็เลยโทรถามทุกคนอ่ะทุกคนคือตอนเนี้ยทุ่มสี่สิบแล้วอ่ะปลุกข้าวทำข้าวกินเองเลยดีไหมหรือว่าพอมันมาปุ๊บทิ้งเลยดีไหมอีไกด์ไลน์มาบอกว่าเลื่อนเป็นพรุ่งนี้ คือวันนี้กูไม่ได้กินข้าวหรอ เลื่อนเป็นพรุ่งนี้
บัดดี้ต้องทำให้รักกันดิ
เออ
เกลียดแล้วนะ
โทษนะกูต้องรอกินข้าวพรุ่งนี้หรอ สวัสดีอีกรอบค่ะทุกคนก็คือว่าตอนนี้คือมันเลยวันเล่นบัดดี้มาแล้วซึ่งเมื่อวานเราก็ไม่ได้กินข้าวเนาะอย่างที่รู้ก็คือวันนี้บัดดี้มันก็เลยส่งข้าวมาให้ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเราได้กินอะไรไปกินข้าวกัน อันนี้ก็คือเป็นข้าวที่เราได้นะคะ เป็นมอสเบอร์เกอร์ มีเป๊ปซี่ให้ด้วยน่ารัก บัดดี้กูน่ารักว่ะ ไม่ปล่อยให้กินเบอร์เกอร์แบบคอแห้งอุ้ยมี add ชีสให้ด้วยนะมันรู้ได้ไงว่าเพื่อนชอบกินชีสอะ มันมีข้าวโพดด้วยทุกคนก็ใช่สิก็มันเป็นซุปข้าวโพด เออ ขอตัวไปกินก่อนนะคะ ก็กินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเหลือ นี่เดี๋ยวยังไงก็รอติดตาม อี พี ต่อไปนะคะว่าพวกเราอ่ะจะทำภารกิจอะไรกันกับบัดดี้เพราะว่า อี พี นี้ยังไม่รู้นะว่าเออได้ใครเป็นบัดดี้แต่ว่ามันก็มีอยู่ไม่กี่คนนะนะที่ไม่สั่งข้าวให้เพื่อนกินน่ะคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะแล้วก็ดูวิดีโอเราเยอะๆนะเราจะได้มาทำคลิปวิดีโออะไรดีๆมีสาระให้ทุกคนใครอยากดูคลิปอะไรก็สามารถเรียกร้องกันเข้ามาได้เลยนะคะแต่ตอนเนี้ยขอตัวไปนอนก่อน บ๊ายบาย